พี่น้อง หลายคนถามเรื่องงานนะว่า งานวันไหนบ้างนะครับผมที่ได้ไป งานเมื่อไหร่แน่ที่ได้ไปไม่ได้ไป จะได้ เอฟ ซี ได้แบบว่าหายสงสัยนะพี่น้องเนาะ ตั้งแต่วันที่ยี่สิบแปดไปต้นไปอ่ะ ปกติหมดเลย อาทิเช่น งานเมื่อวานนี้หยุดวันแรก วันนี้ก็หยุด พรุ่งนี้ก็หยุด หยุดสามมือ หยุดสามวัน ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด แต่ว่ายี่สิบแปดเริ่มต้นวันแรกของงานแสดง พี่น้อง ยี่สิบแปดเดือนเหรียญอยู่อำเภอสังขะ สนามกีฬา สนามกีฬาเทศบาลสังขะ อำเภอสังขะ จังหวัดสุรินทร์ อืม <coughs> ในบอกไปกรุงเทพ ยังไปไม่ได้เลยงานไม่เสร็จเลย ไปใช้ไปเลยแล้วพี่น้อง พออยู่พออยู่บ้างปุ๊บ ฟินขับเข้าประชุม ฟินขับเกิดเรื่องใหญ่เออก็เลยประชุมนั่นนี่นู่น ระบบระบบระเบียบภายในถือถือโอกาสได้อันนี้ไปพูดเรื่องคิวงานก่อนเนาะอ่ายี่แปดยี่สิบเก้าสามสิบอะไรเงี้ย ยาวเลยได้แสดงได้ปกตินะครับ แต่ก็จะมีการโชว์พิเศษ ผมทำโชว์พิเศษ เพื่อเป็นการรำลึกถึงนะครับ แล้วก็เป็นการไว้อะไรนะครับ แม่ของแผ่นดินเฮ้าอืมนึกว่าจะว่าที่กรุงเทพวันนี้ ไปไม่ได้เลยครับ เพราะว่าที่ฟินขับไม่เสร็จเลย อืมอ่ายี่สิบแปดสนามกีฬาเทศบาลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์นะครับยี่สิบเก้าก็ตลาดนัดบ้านโนนงิ้วอำเภอหนองหงส์จังหวัดบุรีรัมย์สองงานนี้ วงใหญ่หมดเลยนะครับ แล้วเวลาออกวงใหญ่เราเราเราจะมีแนวทางปฏิบัติยังไงบ้างนะครับ ผมหนึ่งโชว์แต่ละโชว์ผมอ่ะศิลปินผมอ่ะก็จะมีการปรับเปลี่ยนเรื่องของชุดเรื่องของใดๆเอ่ยอาทิเช่น ศิลปินทุกคนจะต้องติดริบบิ้นสีดำศิลปินทุกคนติดริบบิ้นสีดำที่หน้าอกนะครับ แล้วช่วงช่วงโชว์แรกก็จะมีผ้าผ้าเขาเรียกสายสะพายสีดำนะครับคาดเพื่อไว้อะไรนะครับ พี่น้องช่วงเตลาก็จะมีคาด ผมสั่งแล้วข้ามเขื่อนแก้วไม่ได้ไปครับพรุ่งนี้พรุ่งนี้ไปพรุ่งนี้ไม่ได้ไปนะครับแปดที่อำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ สนามกีฬาเทศบาลสังขะอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์เป็นงานแรกเลย เป็นงานแรก แล้วก็ยี่สิบเก้า หนองหงส์บุรีรัมย์ แนวทางของการขึ้นโชว์ก็ ภาพรวมโชว์จะมีโชว์ใหม่จากเพลงเพลงของเพลงใหม่จากครูแน็กเป็นคนแต่งนะครับ เป็นเพลง ที่หอยแช่มือเซา เพลงชื่อเพลงอะไร เพลงจดจำตลอดไป Forever Remember เออ Forever Remember นะครับ จะเป็นโชว์นี้นะครับจะเป็นโชว์นี้ โชว์เปิดจะเป็นโชว์นี้ โชว์เปิดแรกเลย จะเป็นโชว์นี้พี่น้อง จะเป็นโชว์นี้ อืม จะเป็นเพลงนี้
บนสวรรค์ ฝากพ่อดูแลแม่ที ต่อแต่นี้ คงไว้แค่เพียงภาพจำ ส่งนางฟ้าคืนสวรรค์ที่ปลายฟ้าที่เดิมตรงนั้นไม่เลือนหายยังจดจำไว้ในหัวใจ
จะเป็นโชว์นี้ เพิ่งอัดเพลงเสร็จเมื่อคืนนี้ อืม